เอาสบายดีคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องก็สบายดี เอฟ ซี ทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่ทั้งผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลทั้งผู้จนและผู้รวยทั้งผู้สูงและผู้ต่ำทั้งผู้งามและผู้ขี้ลายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เข้าป่าหากินมื้อนี้พี่น้องหลังจากแล้วเวียกแล้วงานก็มื้อนี้สิไปใส่กับแล้วก็ยำแหวเลยหาอยู่หากินได้ยังก็เอามื้อนี้ บ่ได้สนดอก นี่ น้องเสียงตัวนี้ก็มีคนเสียชีวิตมาเลย นี่เห็นบ่ เขาก็เคยมาหลายเทื่อเลย อ้าเขาขึ้นมาเขาก็เคิงนึงนี่ นี่พี่น้อง ที่ลึกตัวนี้ แคมทางเลย นี่ บอกหลุดแคมทางโลดหมู เป็นโมนโมตีนกุดได้เทื่ออะไรเขาบริได้มันโม นี่นี่นี่เห็นบ่ มันขึ้นด้วย มันยังไม่ไหม นี่ยังเป็นอย่างกงไม้เลย เป็นโมตีนกุด มันเคยถึงแหวเขาแต่ก่อนนะ หลุดแต่มันอยู่ไหนก็ หลุดแต่ก่อน แต่ก่อน เดี๋ยวมา เสียงรถ <coughs> เสียงรถเขามาหากินกันไร เสียงรถจักรเข้ามา เห็ดยัง เห็ดอะไรเบื่อ แหวไปเนาะ ใส่กันมาเลย แหวเขา แหวอะไรกัน รถจักรเขาขึ้นมา เสียรถจักรเขา อยู่ก็ติดป้ายโอ้ มาเกียกกระหอกอยู่ถึงเขาหลอกลงมา พ้นเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย มืดมาแล้วบาง ไปลัดมาออกไปออก มันก็ หลายเทื่อเลยเขาทำ อยากไปไหน หมูป่าใหญ่มันกวาง โอ้มันเจือนลงไปอันตรายเลยนะ หอนมันกินปอง เลาะขึ้นมาแต่น้ำจนจะตายไปน้องเลย สั้นขนาด โอ้ โอ้เลาะมาจะลุ่มๆขึ้นมาเลย เขาจะขึ้นทั้งน้ำมันขึ้นหอนหันแต่ครึ่งหนึ่ง เมื่อยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิหากิน เพื่อสิได้นกตัวหนึ่งบ่แม่นง่าย ผู้ใดบ่บ่ทันหูแล้ว ให้มาลองเบิ่งพี่น้องว่าเมื่อยหรือบ่เมื่อยลองเบิ่ง ใจมักจังมาได้ว่าง่ายซะ ชิเราจะจ่ายผู้เลย เขาเลาะตามจ่ายมันพี่น้องเสียงเลย เขามาวันหนึ่งเดี๋ยวบนหันแบบขี้ขี้ดินเจือนลง ถ้าว่าขี้ดินเจือนลงเนี่ยโอ้อันตรายสุดเนี่ยโอ้ โอ้โหลุ่มไปเลย โอ้ยเสียงเลยพี่น้อง ไปไวมันบิดก่อน มืดพ้นก็มาแล้ว บางพี่น้องแถวเช่นเวียดนามนะ สายกลับ แต่เฮ้ยก็ ตลาดขนาด เที่ยงตัวก่อนสิป้าเลย มีคนผูกคอตายในเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ลึงกันเนาะกับเพิ่นกันเลย นี่เที่ยงตัว นี่ผูกคอเลยเลย ผู้ใดกะมานอนเบิ่งพี่น้องกลางคืน มันกัดเอ็นมง แถวนี้แหละครับใหม่ๆ มนุษย์เต็มประเทศ ตอนเรามาเห็นตอนใหม่ๆนี่คักขนาด หนึ่ง สองสามบอล ก็สิออกแล้วก็ ไปลึกหมูป่าพี่น้องแต่มันไกลเลย มันไกลมันไกลเขตชายแดนลาวเวียดนาม ไกลที่สุดออกมาเลย เบิ่งมันดุดเนี่ยพอมันเห็ดอัน ซุปมัน สองสามบอลหนึ่งสองสาม มันบอกไกลมามัดเปนอนเนี่ยโอ้ย ลิงเต็มมือถือลิง เขาเฮ็ดหยอกมันมาเลย ลายลีลม <coughs> เต็มมือถือ บ่จักเลี้ยงบ่จักหมูอยู่หลุมพี่น้องโอ้บ่ทันมัน ฝนตกฝนตกบาดโอ้ย ฝนตกแห้งเลย ตายบาดนี้ ฝนตกแห้งแล้ว ทางมันลงหมูป่าโต <coughs> มันไกลบ้านเลยพี่น้อง มันเสาตก แม่ป่า หมูใหญ่มันลงทีเดียวแล้วเลยผมเบิ่งผม เต็มหมดเทปเลย เมื่อยพี่น้องเอ้ย ลัดหมูลัดไปลัดมาพอสิทันมัน เฮาขึ้นบ้านในสูงลีลอ ปุ่นเทียงตัวเฮานั่นน่ะ โอ้ เดี๋ยวเทียงตัวเฮาเลาะมานั่นที่หลุม โอ้ยตายแล้ว สูงที่สุดเลยพี่น้องเท่น นี่ ที่เราลงหลุมๆเลยพอแห้งพี่น้องก็ฮอด ถึงยางขึ้นพุทธเกี่ยวพุทธโอ้ยตายตายตาย ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ยได้ยังอันนี้ อืมเอามาถึงทั้งบ่ ตาย โอ้ฝนมืดคึบบ่ เอาเรามาถึงคนละ ตาย ปลูกกกอันนี้ไม่แต่เวียดนามเลยปลูกไปหน่อยลาวเฮาบ่ได้ปลูกดอก ใครนะ จื่อเลยเส้นทางคอยางเปลือก มันบ่ได้ยังพี่น้องมันนี่ป้อ ในเฮาลัดหมูนี่เสียงหมูกับเสียงลิงมันเฮ็ดคือกันปนๆกัน โอ้ยบ่ ทางมันลงมาเบิ่ง มันลงหากินกูไปการนอนเลยผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ตะกี้เห็นเทียนตัวนี้มีนายพรานไปนำกันผู้หนึ่งนะ เพิ่นเป็นคนพิการแหละ มาหอมาให้ผู้ที่ผูกคอเสียชีวิตนี่เลยนะ ผูกคอตายนี่เนาะ ผู้ที่พ้นกระตกเลย สดในเทียงนี่ก่อนเด้อ ฝนตกแล้ว โอ้ก็ยังปัดแบบเก่าโอ้โอ้ยไปตาสิแกะก็บ่ พี่หลอกแล้ว จักเขาจอดตาเนี่ยคือเราจะมีคนหลัก ถ้าฝนตกก็ลงยากเลยเด้อ มืดมือพี่น้องเอ้ยเลาะลัดหมู ไปลาดลัดหมูเจียกระหอกกับประมาณคือเก่ามืดมือถือฝนตกแน่ไปไกลแน่ เจอผงถากแน่แล้วก็ยุ่งละ ยุ่งก็ร้ายพี่น้องเอ้ยแต่เขาจูดยาอดยุ่งแล้วหมูมันติดกินโอ้ย บ่ได้ เฮาก็บ่ได้ยอมง่ายๆดอกพี่น้องสิไปจนได้พุ่น เอาสิกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเมื่อยแห้งเลย มื้อหน้าจังว่ากันไหม